เจ๊อยากได้บ้านเพิ่มอ่ะอยากซื้อบ้านเพิ่มอีกสักหลังนึงอ่ะ เจ๊เห็นหน้าโครงการอ่ะกำลังสร้างใหม่ใช่ปะ
อย่าเลยฉันว่ามันแพงไปอ่ะ10 ล้านนะเจ๊เจ๊ไม่มีปัญญาซื้อหรอก ส้มตำครกละกี่บาทอ่ะเจ๊จะมีเงินเก็บขนาดนั้นเหรอ
นั่นสิพี่แจง นี่มันบ้านโครงการใหญ่นะ ไม่ใช่บ้านเอื้ออาทร
ใช่เจ๊ตำๆไปเถอะ
ส้มตำไหมจ้า ส้มตำจ้า
อยู่นั่นอยู่นั่น
โอ้ยเจ๊แจง
เจ๊แจง
มาอยู่นี่นี่เอง
ไกด์บี
<laughs>
วันนี้เอาอะไรดี
มีอะไรน่ากินบ้างอะเจ๊
นี่เลยมะม่วงนี่อ่ะ
อุ้
มะม่วงอะไร
ชิม
ย
อ่ะ
เปรี้ยวมาก
อ่า
ดี
อืม
ไง
ตื่นเลยอะแก เอาโคกหนึ่งเจ๊จัดมาเลย
โครกหนึ่งนะ
อื
ได้เ
ม
ใส่ปลาร้าด้วยนะ
ลยได
ปลาร้าเจ๊แจง้เนี่ยอร่อยที่สุดเลย
ใช่เอานัวๆเจ๊
ได้ เอานัวๆเลยนะ
ใช่จ้ะ
แล้ววันนี้ไม่มีไก่ย่างเลยเนี่ย
โอ้ยวันนี้ไม่ทันวันนี้ยุ่งมากเลย เออนี่บีไกด์เราสองคนน่ะเป็นเซลล์ขายบ้านในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะเจ๊
เฮ้ยเจ๊อยากได้บ้านเพิ่มอ่ะอยากซื้อบ้านเพิ่มอีกสักหลังนึงอ่ะ เจ๊เห็นหน้าโครงการอ่ะกำลังสร้างใหม่ใช่ปะ
เออเดี๋ยวนะเจ๊ <laughs> เจ๊ติดตลกปะเนี่ย
โอ้
ไอ้บ้านที่โครงการใหม่อ่ะหลังตั้งเป็น10 ล้านนะเจ๊ จะซื้อเหรอ เจ๊เป็นแค่แม่ค้าขายส้มตำรถเข็นน่ะ ยังเช่าบ้านอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้จะเอาปัญญาที่ไหนไปซื้อบ้านหลังตั้ง10 ล้านเจ๊ <laughs> เจ๊ต้องติดตลกแน่เลยอ่ะ
นั่นดิเจ๊โอ พูดอะไรอ่ะวันๆน่ะขายส้มตำครกละเท่าไหร่กันเชียวเจ๊เอาเงินไหนไปซื้อตลกแล้วพี่แจง
นั่นแน่เจ๊
แหม
อยากช่วยพวกฉันละสิที่พวกฉันมาซื้อส้มตำเจ๊ทุกวันแหละใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้
ไม่เป็นไรเจ๊
บีไกด์เจ๊อยากได้จริงๆเจ๊อยากได้สักหลังนึงอ่ะ
เออ
เอาเอกสารมาให้เจ๊ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเจ๊ อย่าเลยฉันว่ามันแพงไปอ่ะ10 ล้านนะเจ๊เจ๊ไม่มีปัญญาซื้อหรอก ส้มตำโคกละกี่บาทอ่ะเจ๊จะมีเงินเก็บขนาดนั้นเหรอ
นั่นสิพี่แจงนี่มันบ้านโครงการใหญ่นะไม่ใช่บ้านเอื้ออาทร
ใช่เจ๊ตำๆไปเถอะ
เจ๊
เฟิร์น
อ่ะเฟิร์น
เฟิร์น
วันนี้เอาเหมือนเดิมนะคะ
ของเฟิร์นตำไทยไม่เผ็ด
ค่ะ แล้วเมื่อกี้ได้ยินว่าใครจะซื้อบ้านเหรอคะ
เจ๊อยากได้บ้านเฟิร์นเจ๊อยากซื้อบ้านเพิ่มอ่ะ เจ๊อยากได้ที่กำลังสร้างใหม่หน้าโครงการอ่ะเฟิร์น
อ๋อโครงการใหม่ใช่ไหมคะเจ๊
ใช่ใช่
เออเอางี้ไหมคะเดี๋ยวเฟิร์นจะพาเจ๊ไปดูเองค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเฟิร์น
เสียเวลาเปล่านะเฟิร์น
ไม่เสียเวลาหรอกไกด์ ก็เจ๊เขาอยากไปดูว่าใครอยากดูเฟิร์นก็บริการหมดแหละ
หุยดีเลยเฟิร์น งั้นไกด์บี เจ๊ฝากร้านแป๊บหนึ่งนะนี่อยากตำอะไรอ่ะตำกินเลยปะเฟิร์นไปเลยปะ
จ้าไปเลยนะเฟิร์นยังไงก็ไม่ได้หรอก
ไปไปเจ๊ไปไปฉันตามเอง
ไปเลย
ไปค่ะเจ๊
ใส่ได้บ้างแล้วเนี่ย
ใส่เยอะๆเลยแกเนี่ยเส้นอะไรเนี่ยใส่เยอะๆเลย
สี่คันเลยนะคะ และเดี๋ยวเนี่ยทางเราเนี่ยจะแถมหญ้าฟรีให้ค่ะเจ๊นอนค่ะสี่ห้องนอนเลยเหรอสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำค่ะเจ๊ระเบียงสบายมากค่ะ เฮ้ยระเบียงสวย ใช่เจ๊ modern มากค่ะแล้วก็โครงการของเรานะคะใช้วัสดุก่อสร้างเนี่ยพรีเมียมหมดเลยค่ะเจ๊ ด้านระเบียงนะคะก็เป็นกระจกค่ะ modern มากๆเลยค่ะเจ๊ นี่ก็จอดรถได้สี่คันเหมือนกันค่ะ ตอนเช้านะคะก็จะมีแสงแดดอ่อนๆค่ะเจ๊ตอนเย็นๆนะคะก็จะร่มเย็นเลยค่ะ
นี่โดนแดดตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ๊ แล้วระเบียงนะคะก็จะเป็นทรง modern ค่ะเจ๊สวยงามมากๆเลยค่ะ เนี่ย เหลือสี่หลังสุดท้ายแล้วนะคะเจ๊ขายดีมากๆเลยค่ะ
เหลือสี่หลังเองเหรอ
ใช่ค่ะเจ๊
สวยทุกหลังเลยอ่ะเฟิร์น เดี๋ยวเจ๊ขอไปตัดสินใจก่อนปะปะเดี๋ยวเรากลับร้านกันก่อนปะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเจ๊ค่อยๆคิดค่ะไป
จะอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยสิ
เอามาชิมดิมาชิมดิ
อ่ะ
โอ้ย ไก่ทำไมแกตำไม่อร่อยแล้วเนี่ย
เอา มันจะไม่อร่อยได้ไงอ่ะฉันก็ใส่เหมือนที่พี่แจงใส่ทุกอย่างเลยเนี่ย
โอ้ย ใส่ใส่ใส่ไปเถอะไปเอาอะไรใส่ก็ใส่ไปเถอะไป
อร่อยแกเชื่อฉัน
เอาเททิ้งไปอันคงนี้เททิ้งไปเลยเททิ้งไปเลย
โอ้ยงั้นแกก็ตำเองไป
นี่เราตำทิ้งมา3 ครกแล้วนะ
ไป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  เดี๋ยวตำให้มา
เอา มานี่มาเลย
อะไรนะ
ว่าแต่เจ๊คะ เป็นไงบ้างคะเจ๊ เจ๊ชอบบ้านหลังไหนคะ
เจ๊ชอบหลังที่สร้างใหม่อ่ะที่ตะวันออกอ่ะเฟิร์น ที่โดนแดดเยอะๆอ่ะ
ไม่มีปัญหาค่ะเจ๊ ว่าแต่เจ๊จะดาวเท่าไหร่คะ เดี๋ยวเฟิร์นจะช่วยดู statement ให้
หลังเท่าไหร่นะเฟิร์น
10 ล้านค่ะเจ๊
10 ล้านนะเจ๊ไม่ใช่10 บาท20 บาท จริงอะแก เพอเจอ
เจ๊จ่ายสดเฟิร์น
หูเจ๊ ถูกหวยมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกเฟิร์น เจ๊มีสามีเป็นต่างชาติอ่ะ เขาเขียนโปรแกรมอยู่เมืองนอกอะเฟิร์น เขาให้เงินเดือนเจ๊อะเดือนละ300,000แล้ว เจ๊ก็เก็บไว้อะแล้วก็ เจ๊เลยเอามาซื้อบ้านอะ นี่ซื้อได้3หลังแล้วนะ แล้วหลังที่3เนี่ยกำลังจะมีคนเช่า เจ๊เลยว่าอยากซื้อเพิ่มอีกสักหลังนึงอะ
โห แบบเนี้ยไม่มีปัญหาเลยค่ะเจ๊จ่ายเงินสดด้วยอะเฟิร์นจะรีบเตรียมเอกสารให้เจ๊เลยค่ะ
ขอบคุณนะเฟิร์น
ค่ะ
เดี๋ยว Hello, Jason. Yes. You have variants. Being interiors. Finished in 1 month. Yes. So it is 'cause you were parents for 1 year, right? Okay. Per month, 20,000 baht. For guarantee, 40,000 baht. Total is 280,000 baht. Yes. The account had been sent your emails. Thank you.
ลูกค้าเช่าแล้วเฟิร์น
เออพี่แจงพี่แจงไอเรื่องบ้านที่พี่สนใจอะไอหน้าหมู่บ้านอะหลัง10 ล้านอะเดี๋ยวฉันกับไกด์อะพาไปดูนะพี่
ใช่ใช่ใช่พี่ให้พวกเราดูแลพี่นะมะ
ใช่ใช่พวกเรารับผิดชอบตรงนั้นเองพี่นะ
นะพี่นะ
นะจ๊ะ
นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องบ้านอ่ะพี่ซื้อกับเฟิร์นเอง
พี่แต่ตรงนั้นพวกเรารับผิดชอบนะจ๊ะ
อ่ะนี่40 บาท อ่ะ จ่ายมา40 บาทแล้ว
พี่
พี่เจงให้พวกเราดูแลนะ
40 บาท เฟิร์นพี่อยากดูข้างในอ่ะ
ได้สิคะพี่แจง เดี๋ยวเฟิร์นจะช่วยพี่แจงเก็บของแล้วเราไปพร้อมกันค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ตำส้มตำให้เฟิร์นก่อนนะ
ได้ค่ะ
พี่ดูหลายรอบแล้วเฟิร์นพี่เดินผ่านหลายรอบแล้วพี่ก็อยากได้มากเลยบ้านหลังเนี้ย
ถูกใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่นี่ถ้าลูกค้าชอบนะพี่จะซื้อเพิ่มนะ
ได้เลยค่ะพี่แจง
เดี๋ยวพี่แถมกุ้งกับถั่วให้นะ
พี่แจงคะ ขอบคุณมากนะคะพี่แจง ไม่เกินอาทิตย์หน้า พร้อมโอนไปชื่อพี่แจงเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะเฟิร์นเร็วทันใจพี่จริงๆเลยอะ
ยินดีให้บริการค่ะพี่แจง ไปค่ะเดี๋ยวเฟิร์นไปส่ง
จ้ะ
เป็นเพราะแกคนเดียวเลยไกด์ซื้อส้มตำเขาทุกวันอะ ไม่รู้ได้ไงว่าเขารวยอะรวยกว่าเราด้วยซ้ำ
ใครจะไปรู้ล่ะว่าพี่เจงจะรวยขนาดนี้เนี่ย ถ้าเป็นฉันนะ ผัวให้เงินเดือนละ300,000เนี่ย ฉันมาขายอยู่นะไอ้ส้มตำแบบเนี้ย ฉันนอนแผ่อยู่บ้านนู่น
ก็เพราะว่าแกเป็นแบบนี้ไง ถึงยังไม่มีผัว
โห บีแล้วถ้าวันนี้แกมีผัวเหรอฮะ โอ้ย